สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ การสร้างมาตรฐานเด็กตรังอ่อนหวานเสริมความรอบรู้สุขภาพแต่วัยเยาว์ ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลนายงเหนือ อำเภอนายง จังหวัดตรังค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลนายงเหนือ อำเภอนายง จังหวัดตรัง ได้รับการคัดเลือกเป็นหนึ่งอำเภอหนึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบการบริหารจัดการที่ดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น อีกทั้งเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอ่อนหวาน ต้นแบบความยั่งยืนที่ดำเนินงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่มีความโดดเด่นเรื่องความใส่ใจจากผู้บริหารเทศบาลสู่เยาวชน ส่วนคุณครูได้สร้างสื่อการสอนคือหนังสือนิทาน น้ำหวานฟันสะอาด ที่ได้รับรางวัลหนังสือนิทานอันดับหนึ่ง และเด็กเล็กอ่อนหวาน เมนูอาหารกลางวันของเด็กๆ จะเน้นเมนูอ่อนหวาน มีการตรวจวัดระดับน้ำตาล ควบคู่กับเรื่องของความสะอาดค่ะ โดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลนายงเหนือ อำเภอนายง จังหวัดตรัง ถือเป็นศูนย์กิจกรรมสานสัมพันธ์ในชุมชน ผู้ดูแลเด็กได้ร่วมสร้างนิสัยอ่อนหวานในวัยเยาว์ กับกิจกรรมแปรงฟันนักเรียน กิจกรรมชุมชน ซึ่งผู้ดูแลเด็กได้ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาสอนภูมิปัญญาชาวบ้านให้เด็กๆ ได้ซึมซับกันตั้งแต่วัยเยาว์ รวมไปถึงชวนเด็กรักการกินผักผลไม้ ด้วยกิจกรรมที่ผู้ดูแลเด็กและนักเรียนร่วมกันปลูกผัก ตรังจึงนับเป็นพื้นที่ขับเคลื่อนประเด็นของเครือข่ายเด็กไทยไม่กินหวานที่เข้มแข็งครบทุกไซส์ครบทุกอำเภอค่ะ
มาตรการในการดูแลช่องปากก่อนหน้านี้ผมได้มีการจัดงบประมาณในการประสานงานกับสาธารณสุขจังหวัดตรังแล้วก็อำเภอนายงแล้วก็มีการฝึกอบรมให้วิธีการแปรงฟันให้กับเด็กๆน้องๆหนูๆของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเราโดยการจัดสองวันแล้วก็ให้ผู้ปกครองของน้องๆหนูๆทุกคนฝึกอบรมวิธีสอนวิธีต่างๆในการแปรงฟันให้กับน้องๆหนูๆโดยที่ผู้ปกครองต้องมาร่วมอบรมกับ นักเรียนหนูๆของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราทุกคนในส่วนของโรงอาหารอ่อนหวานเทศบาลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเราอยู่ใกล้กับ สาธารณสุขของอำเภอนายงบางครั้งผมเองถ้ามีเวลาจะหมั่นลงมาคอยติดตามในเรื่องของอาหารของของเด็กไม่ว่าจะให้ปริมาณอาหารรสชาติของอาหารนะฮะรสชาติเป็นยังไงบ้างให้ปริมาณอาหารตามคุณลักษณะของช่วงอายุเด็กหรือเปล่าผลลัพธ์ก็คือค่อนข้างดีขึ้น ถือว่าเป็นการช่วยกันระหว่างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเราแล้วก็ผู้ปกครอง
การจัดการเรียนการสอนที่นี่นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ช่วงชั้นนะคะ จะมีเด็กอายุ สอง ถึง สอง ปี สิบเอ็ด เดือนนะคะ เป็นเด็กเล็กนะคะ อีกช่วงชั้นหนึ่งก็คือเด็ก สาม ขวบถึง สี่ ขวบค่ะ เด็กช่วงนี้กำลังจะเปิดเทอมใหม่ๆนะคะ เพิ่งมาจากบ้านใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาล มีคุณหมอลงมาดูแลเรื่องสุขภาพช่องปากเด็ก และผลปรากฏว่าเด็กที่ศูนย์เด็กเล็กเราของเรานะคะ ฟันผุลดลงมากค่ะ มากกว่าเดิม เหลือแค่มีผุอยู่แค่สองประมาณ สองถึงสาม คนเท่านั้นเองค่ะ เหมือนกับว่าการรับประทานผักอาจจะแบบเขาก็คงจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าคุณครูนะคะก็จะช่วยส่งเสริมบอกว่าผักมีประโยชน์นะคะ อะไรแบบนี้ค่ะ จากการสอนของคุณครูเด็กก็จะ ทำเขาจะเชื่อคุณครูอยู่แล้วนะคะ เขาก็จะกลับไปก็รับประทานผักได้มากขึ้นค่ะ